เจริญพรท่านผู้ชมที่นี่ วัดหงส์ทองครับท่านผู้ชม หลวงพ่อสังคมเพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ ว้าวต้องร้องว้าวเพราะว่า สิ่งปลูกสร้างส่วนใหญ่อยู่ในทะเลครับ แต่ก็ยังจำกัดอยู่ในเขต พื้นที่ตามหลักฐาน โฉนดที่ดินของวัดนะครับไม่ได้ใช่เป็นการลุกล้ำเข้ามาในเขตทะเล เพราะเมื่อก่อนนั้นนะที่ตรงนี้เป็นดินอยู่เลยครับ ดังนั้นท่านจะเห็นว่าการก่อสร้างของวัดหงส์ทอง ก็ดูคล้ายๆกับอยู่กลางทะเลแต่ไม่ใช่นะครับ แม้ไม่งดงามมากแต่ก็อัศจรรย์ท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อสังคมพาท่านมา ดูด้วยความรู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่ามีโบสถ์มีเจดีย์อยู่กลางทะเล นะครับแต่ก็อยู่ในพื้นที่โฉนดของวัดดังกล่าวนะครับ ท่านผู้ชมเข้ามากราบพระประธาน ท่านพระครูธีระได้พามาเยี่ยม อัศจรรย์มากครับท่านพระครู
ครับยอดเยี่ยมครับ
เหมือนอยู่กลางทะเลนะครับโอ้น่าตื่นเต้น
นี่เจ้าวาด
ครับโอ
อดีตผู้ส้ร้างเจ้าวาดผู้สร้าง
โอ้นี่คือ อดีตหลวงปู่ผู้ผู้สร้างพระครูปรีชาประภากรเหรอครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อดีตทีเดียวนี่คือเจ้าวาด ที่ผู้บุกเบิกผู้สร้าง
อืม เหรอครับ
วัดแห่งนี้
หลวงปู่
ตอนนี้ท่านก็ยังอยู่นะฮะแต่ว่าอายุมากแล้ว
เหรอครับ ยอดเยี่ยมมากครับสาธุหลวงปู่ครับ สุดยอดเลยท่านผู้ชม นี่คืออุโบสถของวัดหงส์ทองครับท่านผู้ชมครับอยู่กลางทะเลเลย ครับ เดี๋ยวพาท่านมากราบ พระประธานครับ เอา อาคารหรือว่า คอนโดข้างหลังเป็นยังไงครับท่านพระครู คอนโดข้างหลังโน้นน่ะ
เป็นคอนโดเป็นคอนโดสำหรับ ผีฮะ ผู้ที่ตายแล้วเก็บเก็บผู้ที่ตายแล้วก็เอาอัฐิกระดูกมาเก็บไว้ที่นี่ฮะ
<laughs> บรรจุอัฐิ อืมนี่อาจจะเป็นแห่งแรกของประเทศนะเนี่ย เป็นคอนโดสำหรับบรรจุ อัฐิของผู้ที่ตายไปแล้วใช่ไหมครับ อืมท่านผู้ชมครับอัศจรรย์มากครับ
ครับ
โอ้ท่านผู้ชม ท่านให้เรียกว่าอาคารกตัญญูครับบรรจุอัฐิ ประดิษฐานพระพุทธรูปปางเปิดโลกวัดหงส์ทอง โอ้อาคารนี้สูงสิบสองชั้น ดังที่ท่านเห็นรายละเอียดนะครับเดี๋ยวค่อยอ่านดูเองท่านผู้ชมครับ นี่คืออาคารกตัญญูสิบสองชั้น อย่างที่ท่านเห็นอยู่ข้างนอกครับอาคารนี้ชื่อว่า พระธาตุคงคามหาเจดีย์ปรีชาประภากร นะครับเริ่มตีเข็มก่อสร้าง สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง สาธุหลวงพ่อครับเก่งมากเลย ท่านผู้ชมครับมาถึงชั้นสามแล้ว ครับชั้นสามสูงสุดของที่ นี่วันนี้ครับ มองลงไปโอ้ สวยเย็นลม โกรกครับ มอง เห็นป่าแสม นะครับ ที่ป้องกันการ กัดเซาะ ของน้ำทะเล เห็นว่าข้างในมีพระบรมสารีริกธาตุครับท่านผู้ชม ครับสาธุ พาท่านทั้งหลายมากราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุ สาธุสาธุ
อาจารย์ กำลังถ่ายวิดี
พาท่านผู้ชมเดินกลับแล้วนะครับ การเดินกลับก็จะเป็นทาง วอล์กเวย์อย่างนี้ครับท่านผู้ชม ข้างๆก็จะเป็นคันกัน คลื่นครับ มองย้อนกลับไปครับ
มาเร็วนะเนี่ยปกติไม่ใช่มาเร็วขนาดนี้
สุดสาครพระอภัยมณีครับท่านผู้ชม แม่ยักษ์ น่าอัศจรรย์ท่านผู้ชม มาแวะมาเยี่ยมมาชมกันได้นะ ที่นี่วัดหงส์ทองชุมชนคุณธรรมบ้านคลองหงส์ทองครับท่านผู้ชม ท่านจะเห็นชาวบ้านร่องเรือครับ แล้วก็เห็นปลาตีนด้วยท่านผู้ชม
นั่งดินั่งดิ
เออนี่ครับท่านผู้ชมวันนี้มาปิด episode ที่นี่วัดหงส์ทอง ครับหลวงพี่ ชัยวัฒน์เราเป็นไงบ้างสวยไหม ชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบเปล่า
ชอบ <laughs> ชอบ
ช อบ
ผมไม่ทราบว่าถามใคร
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับท่านใดอยากแวะมาเยี่ยมวัดหงส์ทอง
วัดวัดวัดหงส์ทองร่มรื่นเย็นอากาศเย็นสบาย
ลมเลื่อนเย็น ครับ
อยู่ติดชายทะเล
เยี่ยม ติดชายทะเลครับโอเคครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ให้โอกาสและก็ให้เวลาในการเยี่ยมชมวัดหงส์ทองกับหลวงพ่อสังคมครับขอเจริญพรขอให้ท่านผู้ชม ทั้งหลายมีความสุขความเจริญ